สวัสดีครับ ผมนิวยอร์กนะครับ หลายๆคนอาจจะติดตาม IG ผมอยู่นะครับ แล้วก็อาจจะรู้ว่าไลฟ์สไตล์ของผมเนี่ยเป็นคนที่ชอบออกกำลังกายมากๆเลยครับผม เห็นผมหุ่นฟิตๆแข็งแรงแบบนี้นะครับ แต่ว่ามันก็ยังแอบมีปัญหาอยู่บ้างครับ ในเรื่องของน้องชายอ่อนตัวง่าย แล้วก็ยังไม่ฟิตยังไม่อึดเท่าไหร่นะครับผม
ก็ปัญหาสุขภาพของเพศชายเนี่ยครับจริงๆแล้วในคนที่อายุน้อยกว่า 40 เนาะเราสามารถเจอได้ 5-10% เลยนะฮะซึ่งสาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากร่างกายเราเนี่ยผลิตฮอร์โมนได้ไม่เพียงพอหรือว่าอาจจะเป็นแค่บางช่วงที่ฮอร์โมนเราเนี่ยมันไม่สมดุลนะครับซึ่งยกตัวอย่างเนาะสาเหตุเนี่ยอาจจะมาจากโรคเรื้อรังประจำตัวเช่นโรคเบาหวานโรคความดันโลหิตสูงหรือว่าอาจจะมาจากพฤติกรรมเช่นการสูบบุหรี่เยอะการดื่มเหล้าดื่มแอลกอฮอล์เยอะไม่ค่อยออกกำลังกายพักผ่อนไม่เพียงพอแล้วก็ความเครียดนะครับแต่อย่างไรก็ตามเนี่ยถ้าอยากจะรักษาเนาะหมอก็แนะนำให้ตรวจสุขภาพก่อนเพื่อที่เราจะได้รักษาได้อย่างตรงเหตุนะครับ
ที่ตอนนี้นิวยอร์กกำลังทำอยู่ครับ ก็จะเป็นการตรวจร่างกายด้วยเครื่อง BioScan เป็นการตรวจโมเดลจำลองอวัยวะภายใน 9 ระบบ เพื่อช่วยตรวจวิเคราะห์สุขภาพเชิงลึก ใช้เวลาเพียง 5-8 นาที ก็ทราบผลตรวจได้ทันทีครับ ต่อไปก็เป็นการตรวจวัดหลอดเลือด ABI เพื่อประเมินภาวะหลอดเลือดแดงส่วนปลายแข็งหรือตีบครับ หลังจากที่ได้ตรวจร่างกายแล้วก็ปรึกษาคุณหมอนะครับผมคุณหมอก็แนะนำให้หยอกเนี่ยได้ทำโปรแกรม BTL X-Wave ครับเพื่อที่ว่าจะช่วยในการซ่อมแซมเซลล์ที่สึกหรอไปนะครับรวมถึงขยายหลอดเลือดแดงทำให้น้องชายเนี่ยกลับมาแข็งแรงยิ่งขึ้นครับ หลังจากที่หยอกได้เข้าไปทำโปรแกรม BTL X-Wave ตอนนี้ผ่านไปแล้ว 1 สัปดาห์ครับ น้องชายของหยอกเนี่ยฟิตอึดแล้วก็ทนขึ้นมากๆเลยครับ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้หยอกเนี่ย feel good สุดๆไปเลยครับ